สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งในการทำสงครามกับเขมรของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2312 เจ้านายเขมรได้เกิดวิวาทกัน กล่าวคือ นักองค์ตนไปขอกองทัพยวนมาตีเขมร และนักองค์นนสู้มิได้ ก็พาครอบครัวหนีมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ณ กรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงโปรดเกล้าให้พระยาอภัยรณฤทธิ์กับพระยาอนุชิตราชาหรือทองด้วง ยกทัพไปตีเขมรได้เมืองเสียมราฐ แล้วพักรอฤดูฝนอยู่ พอดีได้ข่าวว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยกทัพไปตีเมืองนครศรีธรรมราชแล้วสิ้นพระชนม์ลง การตีเขมรครั้งนั้นจึงยังไม่สำเร็จ เมื่อชุมนุมเจ้าพระฝางถูกตีแตก อภัยคามณี โปมะยุง่วน เจ้าเมืองเชียงใหม่ที่พม่าตั้ง เห็นสบโอกาสแผ่อาณาเขต จึงยกทัพลงมาล้อมสวรรคโลกไว้เมื่อ พ.ศ. 2313 แม่ทัพกรุงธนบุรีรักษาเมืองไว้มั่นคง ครั้นกองทัพกรุงธนบุรีที่ยกมาช่วยเหลือ พอถึงก็เข้าตีกระหนาบพ่ายกลับไป ฝ่ายสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเห็นสบโอกาส ก็ยกทัพขึ้นไปจะตีเอาเมืองเชียงใหม่บ้าง แต่ล้อมได้เพียง 9 วันก็ต้องยกกองทัพถอยกลับลงมา ระหว่างที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรียกขึ้นไปตีเมืองเชียงใหม่นั้น ฝ่ายสมเด็จพระนารายณ์ราชา พระเจ้ากรุงกัมพูชาฉวยโอกาสยกทัพมาตีเมืองตราดและจันทบุรี แต่ถูกตีแตกกลับไป พอสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงทราบก็ขัดเคือง หลังจากพักลี้พลพอสมควรแล้วก็ทรงเตรียมทัพไปตีกัมพูชา สามารถบุกไปถึงกรุงพุทไธมาส ราชธานีกรุงกัมพูชาในช่วงเวลานั้น สมเด็จพระนารายณ์ราชาเห็นว่าสู้ไม่ได้ก็หนีไปพึ่งยวน สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงตั้งให้พระรามราชาเป็นพระมหากษัตริย์กัมพูชาต่อไป แล้วเลิกทัพกลับเมื่อ พ.ศ. 2314 แต่ต่อมายวนเกิดกบฏไตเซิน สมเด็จพระนารายณ์ราชาขาดกำลังสนับสนุน ก็กลับมาสวามิภักดิ์ต่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ก็ทรงให้เป็นพระมหาอุปโยราช มีฐานะรองจากพระรามราชา นักองค์ตนซึ่งครองเขมรอยู่ได้ข่าวพม่ายกตีไทยเมื่อ พ.ศ. 2314 จึงถือโอกาสยกทัพมาตีเมืองจันทบุรีและตราด สมเด็จพระเจ้าตากสินจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาจักรียกทัพไปตีเขมร กองทัพไทยตีได้เมืองโพธิสัตว์ พระตะบอง บริบูรณ์ กำพงโสม และเมืองพุทไธมาส นักองค์ตนพ่ายแพ้หนีไปอยู่กับยวน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นักองค์นนครองเขมรสืบไป หลังจากกองทัพไทยกลับจากเขมรเมื่อพ.ศ. 2323 แล้ว นักองค์ตนก็ยกทัพมาตั้งมั่นอยู่ที่เมืองพุทไธมาส ส่วนนักองค์นนเกรงกลัวยวน จึงคงตั้งมั่นอยู่ที่เมืองกำปอด ต่อมาองค์ไกเซนเป็นกบฏยึดยวนไว้ได้ นักองค์ตนสิ้นที่พึ่ง จึงขอประนีประนอมยอมให้นักองค์นนครองกรุงกัมพูชา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระรามราชาหรือนักองค์นนเป็นเจ้ากรุงกัมพูชา พระนารายณ์ราชาธิบดีหรือนักองค์ตนเป็นมหาอุปโยราช และนักองค์ธรรมเป็นมหาอุปราช ต่อมานักองค์ธรรมถูกลอบสังหาร และนักองค์ตนก็เป็นโรคจนเสียชีวิต เป็นที่สงสัยว่าถูกวางยาพิษ ฟ้าทะละหะเข้าใจว่าพระรามราชาแกล้งฆ่าคนทั้งสอง จึงพร้อมด้วยข้าราชการรวมกันจับพระรามราชาถ่วงน้ำเสีย แล้วยกนักองค์เองราชบุตรขึ้นเป็นเจ้ากรุงกัมพูชา มีฟ้าทะละหะเป็นผู้สำเร็จราชการ ต่อมาฟ้าทะละหะได้เอาใจออกห่างไทยไปฝักใฝ่ยวน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เจ้าพระยาสุรสีห์กรมขุนอินทรพิทักษ์ยกทัพไปตีเขมร ตีได้หลายหัวเมืองแล้ว พอจะตีเข้าเมืองหลวงก็พอดีเกิดการจลาจลขึ้นในกรุงธนบุรีจำเป็นต้องยกทัพกลับ